ได้ข่าวว่ามันราคาควายขึ้น
แม่นอยู่
แม่นบ่
โอ้มันบ่ได้กันมันมาสีต้องข่อยอีหยังครับ
ฮะ มื้อนี้ขึ้น
คุณพ่อ มื้อนี้ขึ้นแน่ก็บ่ขึ้นแห้งดอก
มื้อนั้นลงมื้อนี้ขึ้น
เออมันก็ซ้ำนี่ล่ะขึ้นก็ได้น้อยลงก็ได้น้อย
เพราะว่า เพราะว่าเห็นเขาได้ขาย
ตัวนี้ก็สองหมื่นสาม
สีดแต่พัดบ่ซื้อคือบ่ให้เขาให้เขาสีดอย่างสี
บ่มันบ่ได้ค่ากันบ่โทษเขาดอก
พูดน่ะจังเขียนพร้อม
เขียนอยู่
เจ้าสี่พันสามเท่านั้น เจ้าก็ได้สามร้อย
ก็ได้สามหน่อยยังสิเอาหน่อยค่าแรงเขาก็ขึ้นหลายกว่านั้นล่ะ
เอาซ้ำนี่ละ ใช่
จักบาทเพิ่นว่าเพิ่นถามผลทั้งคุณมาถามผล
แม่ลูก
หมื่นสาม กับอีก
แต่แม่มันบอก ทั้งลูกทั้งแม่ว่าหาปัญหาผู้ซื้อที่หายจักบาท
ว่าว่าเป็นหมื่นสามแล้วว่าพันหา
หมื่น
ผู้ไทยผู้ไทยคลิปหลงว่าเป็นหมื่นสาม มาได้แท้หมื่นห้าพันหาแล้ววะ
นี่แต่เนาะ
ลูกมัน
เออลูกมันบ่มีก็ได้
อืม
ขายกันนี่เลย
เปลี่ยนกันบ่ เปลี่ยนกันบ่ ไม่ถามเปลี่ยนหน่อยได้ข่อยข่อยไปขายจะกี่ข่อยถามเปลี่ยนหน่อยได้ข่อย <laughs> บ่ได้ขายก็บ่ได้ขายนำกันถามเปลี่ยนเลย
โอ้ยผมเปลี่ยนหรอก
มันได้สองตัวเลยบ่เปลี่ยนเอาบ่สองตัวได้นี่ อ๋อว่าจอยกับไปได้ซื้ออยู่ได้พี่น้อง มองขายเพิ่นกับหมื่นสามพันกว่าๆเนาะ แม่นอยู่บ่
สี่พันก็ขายแล้ว
ห้วยไปขายปานนั้นห้องห้าพันขายสี่พันจักสามพันกว่าก็ขายโดด
สี่พันหาเนาะไม่เช่าห้องหลายกว่านั้นห้องลดลงมาเรื่อยสวยลงมาห้องลดลงมาเรื่อย
เออลดลงมาเรื่อยอ้าวแม่ลูกแม่ลูก
เช่าห้องเจ็ดพัน
เอ
บานเหลือหาพันหาบาท
อ เออ ได้บ่เอ๋
เห็นแล้วก็ทางเดียวกันไป
มันเป็นตาซื้อหมอนี่ คันบ่ฮอดแปดหาพอเอาอยู่เนาะ เป็นจังได๋ก็ยังบ่เปลี่ยนมาสิถามเปลี่ยนอยู่เป็นจังราคาใดก่อ ราคาใดก่อถามเปลี่ยนอยู่คือบ่เปลี่ยนราคาใดก่อนี่
ราคาหมื่นกว่าบาทครับ
โอ้หมื่นหมื่นกว่าสำคัญหักซักสีมันดีกว่าเนาะ
ครับผม
เออพอดีเม็ดสี่สิบได้
ตัวนี้หมื่นหมื่นเก้าพันห้า
โอ้มันก็แพงกว่าแหละ
ห้องห้อง
โอ้ย
ห้องมามันท้องความสมพานสองสามรอบ
โอ้ยมันห้องน้ำกับสองตัวทำกันกับของเขาซะว่าเราบ่เปลี่ยน
แต่ว่าพวกขายปานนั้นดอก ก็ข้าวห้องกันมา
เออต่อเอาพอจะใกล้กับน้าปึ๊ด ทับไปแล้วตัวได้แล้วบ่
ตรวจเขาก็กล้าตรวจเดี๋ยวนี้เพราะว่า
ยังหน่อยมันยังนี่อยู่เออเอาเอาเอา เอาหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทสูงงามใหญ่นะ อยากได้ไปเลี้ยง
ผู้เจ้าไปอย่างไปเลี้ยง
ทับไปแล้วผ่านสองรอบแล้ววะ
สามรอบสี่รอบพันสี่รอบ
ท่านไม่กันที่รอบพอตรวจอยู่
กล้าตรวจเดี๋ยว
เอาหาเพิ่นอยากได้ใช้เบอร์โทรนำไปหาเพิ่นอยากได้
พวกขายมัน
มีเบอร์โทรไปนำอยู่บ่หาหามีผู้อยากได้ เบอร์โทรศัพท์
มีอยู่
เอาเบอร์โทรเบิ่งดูหามีผู้อยากได้ไปเลี้ยง
ศูนย์แปดห้า สามหนึ่งสองห้าเก้าสี่สี่
อ่าพอจะได้เบอร์ดึงงามของเราเครื่องได้อยู่แน่นอนนี่เนาะดำอยู่แน่นอน
เครื่องรับเครื่องรับ
เออ เอาประกัน เดี๋ยวว่าท้องบ่ทันได้ตรวจเนาะ อ้าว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  อ้าวข้ออ้อมโคขุนบุกตลาดวาริน
โอ้ตลาดมาเล่นกันเมื่อเลย
ก็บอกพี่น้องคือบอกพี่น้อง เอฟ ซี แหละวารินมันสิพ่อซื้อกว่าได้พี่น้อง ตลาดแยกกันสร้างมันเป็นตลาดโง่เล่มันก็ราคาค่อนข้างสูงในจักหน่อย ตัวนี้ก็พ่อฟังแง่เนาะ
ครับ
ก็ใครกลัวอยู่กันสั่งอยู่
แมนแมน
งัวงัวก็หาเลือกเอาตัวดีตัวบ่ดีกับแล้วจะฝีมือ
แมนเราจะฝีมือ
นี่เบิ่งพี่อ้อพ่ออ้อมเพิ่นซื้องัวเด็ดได้คอตรงเป๊ะ
ครับ
ใส่ขุนเพิ่นนะ
ต้นโตดีๆครับงามๆงามเลย
งามเลยอะหนังสุดยอด หนังดีขนาดเลย หมื่นกลางกลางแม่นบ่ เออหมื่นกลางกลางพี่น้อง เม็ดเกือบเม็ดสามสิบก็ราคาหมื่นกลางกลาง
คุณเจ๊ไปท้าย เอฟ ซี คุณนะทั้งคุณขายแล้วทั้งคุณซีตัว
ไหน
โตทางคุณขายแล้ว L O S นั่นน่ะปลูกทั้งต้นไม้ทั้งพุ่นละ
โอ้มันโอ้มันไกลมันไกลบ่ไปดอกนะมึงเบิ่งแต่นี่ก็ได้ละ ไปจากไรง้อเล่ช่วงนี้สายขุนกำลังมาติดต่อพ่ออ้อมรถ บ่โทษเอาไว้ดูแล้วล่ะ ง้อแบบ เลี้ยงแบบไหน อ้วนได้กำไรง่ายถามเพิ่นปรึกษาเพิ่น
บ่ต้องบ่ต้องอ้วนแห้งบ่ต้องเต็มแห้งครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บ่ต้องเตรียมแห้งก็ได้ขายแล้ว
แม่นได้ขายแล้วครับ
เออ
เรียบก็มาซื้อ บ่ต้องรอเขียงเนื้อครับ
เอออ่า
เพราะว่าเขียงเนื้อเดี๋ยวนี้เขาหันหันกลับไปซื้องัวแม่น้ำตลาดน้ำตลาดงัวครับ
มันก็ถือมันก็ถือกว่ามันก็ถือกว่า
ครับ เขามาซื้อ
เอาหาพี่น้องเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้เบอร์โทรไปเบิ่งดู
ครับ ถ้าจะได้งัวไปเลี้ยงไปคุณนะเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์แปด ศูนย์แปดสองศูนย์
อ้าวตามนี้เบิ่งหัวเพิ่นซื้อมีแต่ตัวเด็ดๆ
สาธิตวิธีเอางัวขึ้นรถ
<laughs> มาขายงวดยังไงมาลีทางโน้นยันเปื้อนบ่ เหลือหลายบ่มื้อนี้
เดี๋ยวสองตัว
นี่บ่จ้อยๆนี่บ่ อืม หากินยาก อ่าพอได้แก่อยู่ดอกช่วงนี้ราคาคนก็ซื้อดีแน่พอได้แก่อยู่บ่
หาไทยหูผู้สาว
บ่มีเงินไปเที่ยวดอกเล่าวนั่น ขายเถอะขายเถอะสิขายให้เด้อขนาดขายขอยสิขายเด้
ขายแล้วเนี่ยขายพวกไอ้
หมื่นเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
เขาโทษน้ำมาสั่นสิ
หมื่นเท่าไหร่
สิขายเหล้าตัวละสองพัน
หมื่นสองพัน
สิเมียนะเออแต่ว่าปกติมันราคาสิขายตัวละสองพันหาอีดีแต่มันลุกทุนเลยล่ะนี่
อืม
เสียเมียนั่นขายทุนขั้นให้ค่ารถเขาแก่เมียให้มันกุนไว้โตดอกว่าเจ้ามันแค่ว่าข่อยมัน ขันแค่เขาบ่จับดอกว่าเขาบ่ซื้อว่าเลย
ให้เพิ่นจักบาทก็ผู้ซื้อนั่นให้หมื่นเท่าไหร่
ให้เพิ่นเสียทุกครู อ้าวตัดสินใจแล้วไปสิไปสั่งข่อยเจ้างัวขึ้นรถ
เมียนเพิ่นเมียนเพิ่น
บ่ลดให้ค่าน้ำมันเลย
อุ้ยข่อยบ่มีเด้ข่อยลุกทุนค่าน้ำมันรถเด้ข่อยขายทุนงัวให้เจ้าซื่อ
ให้ค่าน้ำมันรถเมื่อนำนะ
อืม เสียวจักบาทก็ค่าน้ำมันเดี๋ยวนี้ ฮะ
แล้วจะพอจักบาทนะบ่
ค่าน้ำมันเสียวจักบาทก็สิลดให้นี่เพิ่นเสียวค่าน้ำมันจักบาท
ว่ามัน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 แนวนี่ว่าว่าพันมัน
ยินบ่ เสียวค่าน้ำมันจักบาทที่รถที่รถให้เพิ่นค่าน้ำมันจักบาท
บ่ บ่ล้นเพิ่นแล้วว่าเจ้าว่าเจ้าสี่พันหาเลยเอาเต็มที่แรกว่าสี่สี่สิบห้าร้อยว่าจะค่ารถผู้แก่มา
อืม โอ้ลดลดไปแล้วห้าร้อยค่าน้ำมันรถนั่น
เออบันบันเพิ่นขอค่ารถต่อแล้วเจ้าเต็มไปว่าซั่นเต็มเอาสี่พันซื้อตัวสองพันซื้อ
ลดค่าน้ำมันให้เพิ่นน้ำแน่พอได้ขาย
ของรูปค่าน้ำมันรถ
พอได้แก้พอได้แก้ ใหญ่ๆงามๆมันเป็นอย่างไรมื้อนี้คือเสียวขึ้นรถแล้วบ่ เสียวเมื่อบ่
ว่าจับ ถอดลักมันเสือมาขายนี่ล่ะ
โอ้งวดตัวนี้คือคักแท้ ทุ่งเกิงเดืองเม็ดสี่สิบกว่าๆพุ่นนี่
ร้อยสี่สิบแปด
ลูก ลูกหลอดเขาได้นี่ แม่นบ่
แบนแบน
โอ้ผ่านพี่น้องตัวนี้งัวเลี้ยงขนาดแท้เลยล่ะราคาเท่าไหร่ เออมันสองอยู่แล้วล่ะคันปานนี้ โอ้ห่าง
ร้อยสี่สิบแปด
สูงร้อยสี่สิบแปด แต่งเขามาให้เรียบร้อยพระจักได้ไปเลี้ยง ได้แขวยัง
ปี สิบเดือน
โอ้ยบ่ท่านได้แขวอยู่พี่น้องปีสิบเดือน เนี่ย
พูดพอพันยืนอยู่กับขาม
นั่นบ่พ่อพันเพิ่นอืม
ว่าอยู่น้ำกันว่าขอบเดียวกัน
อ้าวงองามพระจักได้ไปเลี้ยงพี่น้อง สูงไงเลี้ยงกันสิก็ดีต่อเพิ่นสองหมื่นเท่าไดก็จักได้สองหมื่นเท่าไดก็ จักได้สองหมื่นสองพัน บ่โทรไปเบิ่งฮะเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยง
ศูนย์แปดแปด ศูนย์สี่สี่ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
หนึ่งสี่หนึ่งยังก็
หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
อ้าวพอได้หมักมือเรื่องได้ห้างได้ได้เป็นเครื่องได้ประกันให้เขาเนาะอ้าว โอ้งามอยู่ตัวนี้ คนจอยเขางัวจอยมาขายเฮือนพี่น้องบาทนี่เอา
เออคนจอยกับ
ว่าพันหนึ่ง
เออเอาพันหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งนี่ละ
สองหมื่นหนึ่งพัน
หมื่น
ว่าเดี๋ยวสองหมื่นหนึ่งพันจูงไปขึ้นรถไว้ <laughs> หมื่นหนึ่งพันห้องไว้แต่ว่าต่อละจักสิเท่าใด
แต่ว่าหมื่นนี่ละ
ต่อเบิง เออ
หุ่นดี
แม่สาวโครงสร้างดีจ้ะ
เออ ตำหนิจอยคือเจ้าของเพิ่นนั่นละ
ตำนี้จอย
หน้าตาก็งามฟันผู้สาวซ้ำน้อย
หน้าตาก็ได้หน้าตาก็งามหูก็ได้ตัวนี้อ่าตามสภาพมันละเนาะเออก็ราคาหมื่น
ก็สภาพมัน กับมันกับมันรวมนะก็
อืมราคาหมื่นกับประมาณราคาหมื่นกับประมาณนี้ขนาขึ้นไปอีกก็หมื่นขึ้นไปอีกอ่า
เออแม่นขายตามอัตภาพมันน่ะนะ
เออตามสภาพ สีแต่ว่าได้สีได้เออหนังได้เอ
สีได้สีได้จอย
อ ตำนี้มีแนวเดียวจอยพี่น้องตำนี้มีเท่านั้น
เออแก้วว่าท่านมี
อ้าว โทรไปคือเก่าฮะเบอร์โทรไปคือเก่า
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่
แปดหนึ่งหนึ่งสาม
แปดหนึ่งหนึ่งสาม ขันมาเอาหลอดให้ได้อยู่ดอกน้อมื่นน่ะเนาะ
ก็ส่งไกลก็บ่ได้แล้วก็
เอ อ
ก็ซื้ออยู่นี่มันก็ได้อยู่ที่มือหนึ่ง
ขันอ้อมอ้อมอ้อมแอมนี่พอได้อยู่อ๋อ ทีมงานว่าขายว่าสั่นเพิ่นว่า พูดทั้งพูดมันว่าขายพูด ขายไม่ได้ขาดทุน
บอบอบอสามพันขาย บอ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  อ๋อบอบอยี่หน่อยหน่อยหน่อยบอขายบอขายมันหลุบหลายลูกพี่เอ้ย
เออ เออ รูปเยอะรูปเยอะ
มันหลุบเยอะ
ก็ว่าสั่นเดี๋ยวขายงัวให้เวียดอย่าสิไปขายไว้หลาย เต็มโลแล้วบ่อาจารย์
อ่าสบายดีเพชรเข้มมาลาดเด้อครับเด้อ
โอ้ย
เฮาก็ได้สามสิบกว่าตัวครับ
งัวงัวเมืองลาวเอามาแล้วบ่
บ่ได้เอามาครับมีแต่เอาไทยไปเลย
ช่วงนี้ก็ดูเขาตลาดแถวว่า อุ้ย เมื่อวานได้ สองเท่าไหร่เมื่อวานนี่งวดตัวเมื่อวานนี่
วันสองหนึ่ง
สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นหนึ่งพัน
โอ้ยมันแห้งขี้ไร่ของเจ้าเขายังสองหมื่นสองเขายังซื้ออยู่ขึ้นนาจะเอามาขายหนีเว้ย
งานนี้ รายนี้ก็คือเก่าแล้ว
บ่บ่บ่ไปเบิ่งของเขานั่นอยู่หันนั่นน่ะเขาให้สองหมื่นสองมาที่เครื่อง
คนละเคได้ปะ
สิงานของเจ้า
เคเขาดีกว่าผมผมเคเก่าแล้ว
โอ้ยนี่ละมวยเก่าเนี่ยนี่นี่คือบ่ได้ขายวาลีแก่ๆนี่
ตัวนี้ให้อร่อย
เท่าไหร่นี่
ห้าพัน
หมื่นห้าพัน
เขาให้นะ
สามพัน
เขาให้ห้าพัน
เนี่ย พอขายแล้วตัวนี้ แกดีโยเรื่องมันบ่ได้
ครับบ่ได้
เดี๋ยวว่าความแก่ความข้อนี่โว้ยผ่านมาตรฐานขนาดเลย
ตัวนี้ก็ห้าพัน นี่ตัวนี้ก็ห้าพันเหมือนกัน
เจ้าขายงัวคือบ่หมานว่าส่วนหนึ่งมันเป็นจะได้ขายจนวะ
นั่นนั่นน่ะผมก็ยังว่าผมว่าพอว่าพอได้ขายมันบ่ได้
เอองัวเราเป็นจะได้ขายเบิดตัว
ของตัวนี้ผมอยากได้หกพันห้า
แก่ขนาดเลยหักบ่ได้ราคา
แต่ ที่ที่
เรื่องเรื่องมันบ่ได้บ่เนาะเขาจังบ่เอาเนาะ
เออยันเป็นเขานั่นบ่ได้
เออเรื่องมัน เรื่องมันสั่นเนาะ เรื่องมันสั่นเขาเลยบ่เขาเลยมีหม่องตีเขาเลยบ่เอาถ้าเรื่อง ถ้าเรื่องมันลำลามกว่านี้น่าจะได้นะให้มันเรื่องก็ตัวพุ่น โอ้ได้แก่อยู่เว้ย
ผมว่าได้แก่แล้วว่าจอยก็ได้แก่ก็กะ
ตัวนี้เรื่องมันก็บ่ได้ดิ
ตัวนี้ก็เล่นบ่ได้
ถ้าเรื่องมันถ้าเรื่องมันได้เซ็ตเขาแล้วนี่
ตัวนี้ ครับ ผู้นี้พันหนึ่ง
เอ
สามหมื่นพัน
อ เขาตีเรื่องมันล่ะเขาตีเรื่องมันแม่นอยู่ดอก
ตีเล่นครับ
อืม ไปแต่ซื้ออยู่งัวเล่าหักบ่มานเท่านี้ ใครงัวบ่มานซื้อดอกคนงัวเราโอเคอยู่ ตัวนี้แห้งคัก ถ้าพี่น้องมาเบิ่งฟังตลาดควายฝนผัดตกพี่น้อง คือขายดีตลาดควาย แปดแปดโมงหน่อยๆ เกือบเบิดแล้ว พาพี่น้องไปสอบถามราคาทางควายเบิ่งเพื่อพ่อเป็นพื้นที่ ขายดีเด้พี่น้องตลาดควายวาริน เกือบเบิดแปดโมงกว่าๆนี่
ร้อยบนต่ออยู่
จักพัน
เจ้าน้องเพิ่นเจ็ดสิบ
แพ้ตัวได้วันแพ้หม่องไหนมันนี่นี่แพ้อยู่นะผู้ดังนี่โอ้ย
เราหัวจะสนเข้าเนาะ
มันบ่พออาทิตย์ดอก มันบ่ถึงอาทิตย์เอายาแหล่ใส่มันก็เศร้าเลยนี่
บ่จะสนเข้า โอ้ยคนมากเลย
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย จักพันก่อนจักพันก่อน พอต่อเราหยุดตัวสันนะเฮ้ยมองเอาเลยบ่ โอ้มองเอาเลย ตัวละเจ็ดพัน เป็นหยัง ดอกดอกบ่
ดอก กันดอกมันพ่อใหญ่ที่ให้มันยังอยู่เฮียนน่ะ
เออ
ขอขออีกร้อยหนึงบ่ได้บ่เอา เอาใส่ได้หน่อยเลี้ยงไป
เหลือเจ็ดสิบสี่ร้อยบ่ นั่นขายแล้วเนาะ โอ้ผู้ต่อกับต่อหน่อยพะโลพี่น้องต่อร้อยหนึ่งเพิ่นก็ขายแล้ว ต่อแนวนี้นะห้อยมักพี่น้อง ห้องเจ็ดพันห้าต่อเจ็ดพันสี่โอ้อยากได้เจ็ดพันห้า เอ้าบ่แม่นห้องเพิ่นสิขายเจ็ดพัน ร้อยหนึ่ง บ่ถามยังได้บัดนี้ที่ถามเฮ็ดออกแล้วบ่ฟังมูล
เก็บเปิดแล้ว
ว้าย ว่าสิไปเก็บเฮ็ดอยู่เบิดเลยที่ซั่นน่ะ
น้ำสิท่วมแล้ว
โอ้ยว่าสิไปเก็บเฮ็ดฟังมูลอยู่พี่น้องเพิ่นว่าเก็บเบิดแล้วว่าซั่น บ่ได้ถามราคาควายงามจักเทื่อมาถามควายงามให้พี่น้องฟังก่อน ราคาจังไดนายห้อย
สามหมื่นกว่าครับ
แน่ตะกี้ก็ห้องเป็นแสนพุ่นรุ่นนี้เป็นจังได
เอามาหยัง
แบบงาม หนาปึ๊ดเม็ดสามสิบกว่ากว่า เบิ่งให้เบิ่งข้างหน้าเพิ่นเบิ่งกันนะ ราคาควายงามคือพ่อฟังอยู่ว่าช่วงนี้เป็นคือแนวนี้วะ โอ้เขามันอยากอันนี้จักหน่อยเขามันบ่ตาก เออก็งามหนาเนาะปึ๊ดเลยเนาะ ดีแต่หนาโอ้ดีแต่เขาเท่าเนาะมองทีมีเท่านี้เนาะ
แม่น
โอ้มีผลแห้งกันเขาจากจากโอ้เพิ่นว่าแพงเติบดีพี่น้อง เหลือสามหมื่นเอาไปทับเอากับพ่อเอาอยู่เล่นนี่เนาะพูดถึงว่าเนาะ
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพัน
สามสี่หมื่น
อืมหนาปึ๊ดเลยพี่น้องโอ้ไปตะเบิง ที่แต่มองเขาเท่านั้นที่ตู้ก็บ่ตู้ที่ตากก็บ่ตาก เพราะกระเทิน โอ้เอาควายงามราคา เบอร์โทร
สามหมื่นเก้าครับ
เบอร์โทร
ศูนย์หกห้า ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแปด
จากไหนควายงามติดต่อเลยเนาะเอาแบบไหนแม่ลูกตัวผู้ตัวเมียมีหมด
เบิดครับ
อ้าว ได้ข่าวว่ามันราคาควายขึ้น
แม่นอยู่
แม่นบ่
โอ้มันบ่ได้กันมันมาฉีดลงข่อยอีหยังครับ
ฮะ มือนี้ขึ้น
คุณพ่อ มื้อนี้ขึ้นแน่ก็บ่ขึ้นแห้งดอก
มือนั้นลงมือนี้ขึ้น
เออมันก็ซ้ำนี่ล่ะขึ้นก็ได้น้อยลงก็ได้น้อย
เพราะว่า เพราะว่าเห็นเขาได้ขาย
ตัวนี้ก็สองหมื่นสาม
สีดแต่พัดบ่ซื้อคือบ่ให้เขาให้เขาสีดอย่างสี
บ่มันบ่ได้ค่ากันบ่โทษเขาดอก
พูดน่ะจังเขียนพร้อม
โอ้เขียนอยู่มันได้สองหมื่นขายบ่ได้
ตัวผู้หนาปึ๊ด
เออ
คักแฮง ว่าซ้ำนี่ก็ได้สองหมื่นอยู่เนาะ
มันเนื้อตัว
โอ
ทำไมไปขายขายมันเลยรวยลูกลูกตัวสามรวยกำไรบักหลาย
้
เออตัวละตัวหก
เออ
สองร้อยหกสิบก็ได้บักหลาย
ราคาตัวผู้
สามร้อยสิบห้าลูกเลยทำโมเฮ็ดจะได้หรอกพอจะแต่คนหู
เออ
เออ
โอ้ ซุ่มขายควายได้ได้เงินเบิดสุคนผ่านเลยมื้อนี้
เพิ่นเนี่ยมึงข่อยข่อยแจกไปพุ่นละร้อย
สุดยอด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 
ตัวนั้นก็ได้สองร้อยใครก็บ่ได้
เออผู้ละร้อยก็เอา
ปันกัน
เออเท่านั้นตัว
หลายหลายคนค่าแรงขั้นต่ำ
เด็ด ปันกันได้ตัวละร้อยละร้อยสิบตัวก็ได้เงินพันพุ่นเอ้ย
โอ้มันแม่นแล้ว
โอ
น้องหม้อ
เอ้าขึ้นมื้อนี้
ศูนย์แปดหก
เออ
สองห้าเจ็ด แปดสี่หนึ่งสามไปแต่แต่ควายงามควายถือ
เออ
ควายได้สิบสามตัวเลยผม
โว้ขายได้สิบสามตัว
ก็บอกตัวตัวดอกไฟ
สิบสามตัวผู้ละร้อยกับพันสามแล้วมันเยอะ
เออมันหลายหลายคนเลยอยู่หรอก
โพดแล้วพ่อใหญ่แตะนี่โพดแล้วบัวละตีขันต่ำ
แต่กันไหนก็ได้
ตีขันต่ำไหนน่ะสิบสามตัวพันสามนั่น
เออจะไปเอาอีกวันคนละร้อย
คือนั่นได้ขายแท้
มันบ่ฮอดพอเพิ่นให้รูปหลายโพดอืม
นี่บอกเพิ่นสิซื้อ จักบาทแม่ลูก
เพิ่นให้สามพันสี่พันนี่ล่ะ
รักไหน
สอง <laughs> ขายบ่ได้ที่
เออ
ไว้สามหมื่นมันออกว่ามันได้ขายซุ่มมันไปเบิดแล้ว
ลูกไทยดีเนาะ
ว้ายปันหยัง
สองหมื่นกว่าบาท บ้านของเขาอยู่บ้านเขาให้บ่ฮอดสองหมื่นคือเขาคือให้หน่อยแท้เฮ้อ ขายออกมาหันขายหมื่นสามแม่ลูกจังซี่เด้ลูกตัวแม่พร้อมเลย ก็ซื้ออยู่บ้านเขาบ่คือซื้อถูกแท้ สองหมื่นกว่าพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ ปัจจุบันขายออกคมหนึ่งซ้ำนี่ละหมื่นสาม เอาเบิ่งราคาควาย เนื้อเวียดเพิ่นซื้อจักบาทก่อนบาท โอ้มื้อนี้ปราบเวียดได้ บ้า เด็ดเด็ด โคน ได้เงินเวียดพี่น้องมื้อนี้เก่งเนาะได้เงินเวียดกูมื้อนี้เนาะ ฮะ เก่งฮ้อได้เงินเวียดกูมื้อนี้เก่งแฮงเนาะโอ้ เด็ดแท้ช่วงนี้ ทั้งคุณก็สูงนะครับแต่ว่า ที่สีกุ้ม
สู่สร้างหัวมันแล้วเขารูปบักหลายเขาก็สิขายให้
ว้าย
ราคาหนึ่งไปสีราคาหนึ่ง
โอ้ให้หัวมันแม่ไหนมันหัวมันสีดแทนยังล่ะเดี๋ยวนี้
แม่น ไอ้ถึงก็มันหลายบ่ขายก็บ่ขายมันเนี่ย้
โอ ยบอกนั้นมันดีแล้วมันสีดสีแล้วมันเสียของเฮาตัว
แม่น
รักได้ของเฮาคู่มือนี่
ห้องสี่หมื่นห้าครับ
โอ้ยทั้งเฒ่าทั้งแก่ทั้งใหญ่ทั้งหนาอ้าวสี่หมื่นกว่า อย่าให้มันสีดเด้อนะ เอฟ ซี เพิ่นเมื่อเขาเบิ่งเขายังว่าอย่าให้มันสีดเขาว่า เออแต่แต่ผู้เขาเบิ่งเขายังใจหายแทนเนาะ นั่นเสียดออกเลยเบิ่งก่อนพี่น้อง ราคาบ่ได้กันเพิ่นก็สีดสี
ซื้อว่าเท่าพอดาซื้อสามหมื่น
เป็นยังบ่ได้กันกับสีสีบ่เดี๋ยวนี้
ซื้อสามหมื่นมาขายสองหมื่นเจ็ดพอได้พอได้ซื้ออยู่ดอก
บ่ได้กำไรสามพัน
เออ
กำไรทั้งครึ่งทั้งหลัง
ข้างล่างแล้ว
ห่วย
ยังก็สร้างใหญ่มันได้ทอเก่าเงินน่ะ
เท่าไดก็เขาซื้อเท่าไดก็
สองหมื่นเจ็ด
ซื้อมาประสามหมื่น
เออ
กำไรรอดพื้น
รอดเพื่อนก็เดียวนี่
โอ้ยมันก็สีสีครัวแนวนี้แล้ว
ส่วนหัวเนี่ยบาท
ตัวบักใหญ่หนึ่ง ก็บอกเงินเวียดละอาจารย์ ฮะ บ่จักได้บ่เงินเวียด
ได้เหรอครับ
บ่จักได้บ่เงินเวียด
อยากได้เดียว เออ
นั่นจักบาทเขาว่า
ตามซื้อพ่อเท่าไหร่บาทเลย
เออ
นั่นแหละให้แต่สี่หมื่นสี่หมื่นพ่อก็ขายบ่ได้ดอก แต่หัวก็ให้พ่อแล้วพ่อก็บ่เสียน้ำหัวสามพันห้า
เออ
ตามมามองซื้อก็รถสิขายแม่มัน เดี๋ยวลูกมันเมื่อบัดนี้
เนี่ยตัวนี้เขาคือสีสีใส่ละอาจารย์เป็นอย่างไร
บ่มันนั่น
แม่มันบ่นี่
บ่
บ่เนี่ยว่าแม่มันขึ้นอ้วนขึ้นหนาดีแท้ เลี้ยงดีแห้งไว้เลี้ยงควายเลี้ยงจังไรมันคืออ้วนเลยอ้วนเลยครับ
หัวซื้อเท่าไหร่ว่าจบเดียว คนนั้นมาซื้อ ว่าเลย
หาว่าเอากล้วยจะไปขาย
เขาซื้อเลยแหละเขาไม่ได้เอาไปขาย
มันนั่นผู้ใด คนใหญ่ๆ
เป็นอย่างเอาควายไปขาย
เออ
หาเขาเจ้าของเอาผู้ไปเอาขายบ่ได้
คือหาเขาบ่เห็น
เขาก็ได้กำไรเบิดแล้วเนาะ
หาเขาบ่เห็นก็บ่ฮู้จักติ
เขาก็ได้กำไรเบิดแล้วเนาะ
บ่แม่นไรมันบ่ได้
ไอ้กูเลยเบิดตัวมัน
เออ
เบิดตัวมันบ่ได้แต่ว่าเฮาหัน
หูจักกันอยู่ดอกในตลาด
มันบ่เห็นคนดาวเห็นคนเฮา
ถ้าเขาเห็นก็เอาเงินมันแล้วเนาะ
หาก็จังจังผู้ใด
โอ้ยเขาท่านไหนมาเขาท่านไหนมา จักบาทอาจารย์คู่มือซ้ำนี่
ว่าของพ่อใหญ่เป็นว่าสองหมื่นสอง อันนี้เจ้าของเพิ่น
เนี่ยเพิ่นว่าเว้ย
เออแนวเพิ่นว่า
เนาะ
คุณก็บ่ขายดอกสองสอง
บ่เลี้ยวขายสองสองสิ
ขายสองเอสสองหนังไงเนาะ
สิทนเอาเงินบ่
เออ งามดีเลย
ไปไหวนี่
ยังไม่เสีย เที่ยงข้อไม่เสีย
งามงามดี
แม่นแล้วเพียงคอเรา
บ่เป็นแต่เป็นแต่เลย
เที่ยงข้อไม่เสียได้ว่าเที่ยงแอวไป
เออโอ้สองหมื่น
เอามาไปขายเนี่ยสองหมื่นห้าร้อย
ดอนจังไดดอนราคาดอนเป็นจังไดคู่มือ
โอ้ครับผมว่าที่ขาถาม
อันนี้ของพ่อใหญ่
บ่
แต่ว่า
เจ้าบาทให้ราคาดอนเป็นจังไดราคามัน บ่เห็นเจ้าของว่าจะโอ้ยว่าสิ จะฮู้ราคาควายดอนนั่นซื่อดอก บ่มีเจ้าของเจ้าของบ่อยู่ โอ้ยออนซ่อนผัวควายจะไปขายเดี๋ยวกำไรเบิดเลยเนาะ บ่ได้ลงทุนพอบาทแล้ว พี่น้องมาเบิ่งทั้งคอกพยาบาล โอเล่ก็พอได้ขายช่วงนี้ ขนาดฝนตกเลยพี่น้องนี่ การซื้อขายซื้อว่าผ่านเลย โค้งก็ได้ขายพี่น้อง ในห่างทั้งผ่ากลางคนมาซื้อขึ้นรถอะไรก็มี ขนาดขึ้นรถ ที่เต็มเลยในของยังหลายอยู่พี่น้องพุ่น เนียนตึ๊บเลย แนวโน้มดีอยู่พี่น้องพอได้มีงัวกะ เลี้ยงไว้สักก่อนมันพันไหนแพง คือที่ขึ้นไปเรื่อยอยู่พี่น้องพุ่นเบิ่งทางพุ่นแห้งหลาย ก็ใหญ่ครับมี ซื้อถูกร้อยซื้อขาย นี่ส่งพี่พร้อมบ่มาส่งแล้วบ่ พ่ออ้อมได้เงินอีกแล้ว
ได้เงินอีกแล้วครับได้เงินมาเอาเงินมาเอาเงิน
อืม โอ้ แนวโน้มสดใสพี่น้องช่วงนี้ ผู้ที่เลี้ยงงัวก็มีความหวังละในลักษณะนี้